หลุนแล้วเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ หลุนแล้วไม่จำ ตั้งแต่เช้า
ไปรู้สิครับ
ลงข้าฟ้าลงใจ
ทีมงานยัง
ไปยัง เทพสมพร
บนฐานนะครับเป็นทีมงานเทพสมพรบวกชัยจราจรนะครับ
ไปฝั่งนี้
ที่หนึ่ง คนจะทางจากเดินทางเพื่อนมา ครับผมเยี่ยม งาม มาในขบวน
อืมอืมอืม ตัวซ่าดับกล้องให้นะ
ลาออก เริ่มเบรก
เป็นทีมงานชัยจราจรนะครับบวกเทพสมพรนะครับผม
หางดี ไปนวดหาง
บนฝ่านะครับเป็นทีมงานชัยจราจรบวกเทพสมพรนะครับผม เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ หางดีนะครับหางเบานะครับผม ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไปนะครับสำหรับทีมงานเทพสมพร เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
เอาไปที่ เอาตั้งแต่ก่อนนะครับตอนนี้ สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับ
นะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเข้าเองเลยนะ
<laughs>
เมาเมา เรานะครับเรา งานของไทยจราจรวันนี้นะครับไปก่อนมา หาหาลองน้องนะครับ กับเราก็ต้นแรกกับไป บางนี่ จากบางที่สองสี่สิบแปดบางแรกห้าสิบบางไม่ไปติดตามไปที่ติดเยอะเลย
อ่า
ติดตามแบบติดๆเลยนะครับ
บางนี้นะครับมีรุ่นนะครับมีรุ่นที่นะครับ หนึ่งในสามเลยนะครับ
บางมันก็
นี่คือทีมงานเทพสมพร
สองสองว่า
นะครับผม
เริ่ม จะโยกตัวเองวนตัวเองตีกลับไปทางด้านซ้ายนะครับ เบิ่งกันไปนะเบิ่งกันไปน้ำทางตัวนี้มันสูง ตอนนี้กำลังได้ สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านไปนะครับ สำหรับทีมงานเทพสมพรเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
สองร้อยแปดสิบ ตามเดียวนะครับมมีตำแหน่งของสำหรับงานของไทยจราจร แค่มีเพียงเพียงน้องได้ลงมองไก่นะครับ
หรือว่าทีมงานชัยจราจรบวกเทพสมพรเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ สามร้อยคะแนนผ่านไป
มอย่อ เก้าห้าแปดสีเกตได้ขยับรถด้วยรถ จะกลับไปจากที่นั่นมาไม่จากเขาไปควบคุมไฟ ลุนแล้วเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำสุดแล้วไม่จำ ตั้งแต่เช้า นี้ จาก คุณคุณหลับหาคุณหลับหาเลย หาเลยครับคุณกันรอเวลาครับ เอาแล้วพวกใครที่ไรน้องน้องคนมุมเกา ควันของน้องคนไปทางตะวันออกสามสิบห้าประมาณนะครับ ครับผม แล้วทำไม หาที่ยังไม่ทันหาที่ยังเออครับผม
ครับพี่เพราะว่าตอนนี้มันได้ สามร้อยเก้
เจ็ดสิบแล้ว
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
โยกโตเคลื่อนโตนะครับพี่น้ององศาไกลๆเขาหลักนะครับเบิ่งไกลๆกันเลยนะครับ ถ้าเป็นด้วยกับประเภทหนีมาออกเรียนอาจต้องเป็นโต๊ะแล้ว เขาไกลๆนะครับ พี่น้องคนเรียนความสบายใจนะครับตอนนี้ตอนนี้ได้ต้องคิดแล้ว
สามร้อยคะแนนโนสามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับขอไปด้วยนะครับ
ราคาเลยเบิ่งไปไทยนะครับเบิ่งไปรางวัล
เบิ่งไปที่อึ่งไข่เลยนะครับอึ่งอ่างนะครับผม เอานะครับ ยังบอก confirm นะครับดูที่อึ่งเลยนะครับดูที่อึ่งเลยนะครับ สุดยอดของน้ำหนักหางนะครับพี่น้อง
เงินล้านอยู่ใสเงินล้านอยู่ใส
อ่าเงินล้านอยู่ใสนะครับเงินล้านอยู่ใส
ไอ้ก็สนใจเลยก็สนใจเลยมันไม่สามสิบเบอร์ห้าสิบมันอยู่บอกไหนมันดี เบอร์นี้ หาสี่สิบพัน
สี่สี่สี่ร้อยสี่สิบพันไปนะครับคะแนนนะครับ
อ่าผมบอกเลยว่าสองบังนั้นเห็นเป็นดี จากห้าสิบผ่าน
หาสิบพันไปนะครับ
ที่ผมออกเวลาเลย นะครับตามเวลาตามเวลาต้อง สี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยหกสิบคะแนนนะครับทีมงาน เทพสมพรเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ